ในขณะเดียวกันก็มีปัญหานี่ค่ะ
โตประมาณนี้เลย แล้วก็ก็จะมีการกัดสีที่สีสันสวยงาม แบบไก่ราชาวดีนี่ นี่ค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอที จะมานำเสนอวิธีแก้ปัญหาเมื่อบอนสีมีขอบใบไหม้ ไม่ทราบว่าพี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านเจอปัญหานี้หรือเปล่านะคะ ปัญหานี้นะคะสาเหตุหลักๆเลยเกิดจากบอนสีโดนแสงแดดจัดด้วยความชื้นนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน คือฝนตกทุกวันนะคะ ทำให้ดินเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ทำให้ดินน่ะมีความชื้นเยอะดูนะคะ นี่เป็นเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แสงแดดนะคะ แสงแดดก็แรงเช่นกันนะคะ ถึงเราจะอยู่ในสแลนนะคะ เนี่ย แต่ทำให้บอนสีเราเนี่ยค่ะ มีปัญหาได้ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าตอนนี้บอนสีของท่านมีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาป้องกันกันนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง หลบแดดค่ะ หลบหรือว่าตั้งอยู่ในสถานที่ที่มีแดดพอเหมาะนะคะ สอง ก็คือใช้วิธีการอบค่ะ แอดมินยังไม่ได้ซื้อตู้อย่างที่บอกนะคะ ถ้าท่านใดมีตู้อาจจะไม่เจอปัญหานี้นะคะ ใช้ถุงอบอย่างนี้แล้วก็วางในที่ที่แสงแดดหลบแดดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ สำหรับท่านที่ปลูกใต้ต้นไม้นะคะ ก็อาจจะเจอปัญหานี้น้อยนะคะ เพราะว่าร่มไม้เนี่ยค่ะจะช่วยให้บังแสงแดดได้ค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมกลับไปสังเกตดูนะคะว่ามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า แอดมินเห็นแล้วแบบว่าเสียดายมาก วิธีที่สามที่เราจะแก้ปัญหาบอนสีสำหรับใบไหม้แบบนี้ค่ะ นี่เลยเราจะใช้การตัดนะคะ ตัดใบที่ที่เสียออกไป ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือกรรไกรนะคะ แอดมินใช้กรรไกรค่ะ และใช้แอลกอฮอล์นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ เพื่อเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ เนี่ยอ่ะ อ่ะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอ่ะสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เลย ตัดเลยนะคะ ตัด ตัดส่วนที่เสียออกค่ะ จากนั้นเราจะใช้น้ำปูนใสค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แอดมินทำไว้แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำปูนใสนะคะ นี่ค่ะ ฉีดไปที่ใบค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอย่างที่บอกนะคะ ฉีดไปที่ใบค่ะ นี่ค่ะ นี่ เพื่อ นี่ ฉีดไปที่ใบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ฉีดไปที่กระถางด้วยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อ่า ที่ดินด้วยนะคะ ฉีดไปที่ดินด้วย แอดมินเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะว่า เพราะว่าแอดมินปลูกบอนสีอยู่ชั้นสอง แล้วก็ความร้อนเนี่ยค่ะ ถึงจะมีสแลนอย่างที่บอกค่ะ เขาก็โดนแดดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มีหลายกระถางมากที่ตอนนี้แอดมินเจอปัญหาว่าปลายใบไหม้นะคะ บอนสีแอดมินจริงๆแล้วแบบตอนนี้ก็คือว่าเขามีความสวยมาก แล้วก็แตกค่อนข้างเยอะ ในขณะเดียวกันก็มีปัญหานี่ค่ะ เห็นไหมคะ ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบไหม้ค่ะนะคะ นี่เป็นเทคนิคแบบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สำหรับใบไหม้ที่เราไม่สามารถจะเก็บไว้ได้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ นี่ ก็มีปัญหาเหมือนกัน นี่คือถมยาปะแป้งนะคะ บอนสีถมยาปะแป้งนะคะ นี่ ตอนนี้ออกดอกด้วยนะคะ เขาออกดอกด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้แอดมินค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำการ อ่า ผสมเกสรทันไหมนะคะ แล้วแอดมินก็เจอปัญหานี่นะคะ เหมือนกัน น้องถมยาปะแป้ง เขาก็มีอาการที่นี่ ปลายใบมีปัญหาเหมือนกัน ด้วยในเคสอย่างนี้นะคะ แอดมินจะไม่เก็บนะคะ เพราะว่าน้องแบบแตกใบเยอะมาก นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ ที่แตกได้เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าแอดมินบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่สูตรพลังเทอร์โบค่ะ บอกเลยว่าได้ผลจริงๆค่ะ เอ่อ ลองไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ แบบนี้แอดมินไม่เก็บค่ะ เพราะว่าเขามีหลายใบนะคะ แล้วก็แตกเยอะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ แอดมินเอาออกเลยค่ะ นี่ ทำแบบนี้เลยนะคะ ก็ลอกนะคะ ลอกให้ถึงโคนเลยนะคะ อย่างที่หลายๆคลิปที่แอดมินบอกค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะลอกถึงโคนเลยนะคะ แล้วไม่เก็บนะคะ ก็เพราะว่าเขา นี่ค่ะ ลอกทิ้ง ทิ้งเลย แอดมินไม่เสียดาย เพราะว่าเขาแตกเยอะ ถ้าเราเก็บไว้นะคะ เขาจะมาแย่งอาหารนะคะ สำหรับใบที่กำลัง กำลังแตกแล้วก็กำลังสวยแบบนี้นะคะ คือเขาจะมาแย่งอาหาร
นี่ค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรพลังเทอร์โบที่แอดมินทำไว้ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็นำมาใช้ อาทิตย์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เปิดนะคะ ระวังมันจะฟู่ใส่ค่ะ อี ต้องค่อยๆปิดค่ะ เนี่ยปล่อยลมออกนะคะ อย่าพี่ๆอย่าเปิดเลยนะคะ เพราะว่าเขามี พลังเหมือนเป็นลักษณะพลังไข่เน่าอยู่เหมือนกันนะคะ ปล่อยลมออกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ <coughs> เขย่า เขย่านะคะ เขย่าปุ๋ยที่ <coughs> ที่เราทำไว้นะคะ ถ้ามีจำนวนเยอะก็สามารถที่จะลดใต้ต้น ใต้ต้นได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือแอดมินก็เหลือประมาณแค่นี้ก็เดี๋ยวเราผสมน้ำนะคะ จะได้ทั้งสวนค่ะ จะได้ เขย่านะคะ เขย่าก็ จริงๆเขย่าแล้วก็เทใต้ต้นได้เลย แต่ว่าแอดมินวันนี้จะผสมน้ำนะคะ สักหนึ่งถัง เพราะว่าจะได้ทั่วนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะเหลือ หนึ่งขวดนะคะ หนึ่งขวดก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองค่ะ ก็ นี่ค่ะ ราดไปใต้ที่ อ่า ราดไปใต้ต้นเลยนะคะ นี่ ราดลดไปใต้ต้นเลย แบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็เอาเทคนิค ดีๆนะคะสำหรับการแก้ปัญหา ใบไหม้ พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมลองไปดูบอนสีของพี่ๆนะคะ ว่ามีลักษณะเหมือนของแอดมินหรือเปล่านะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ สามารถที่จะใช้วิธีที่แอดมินแชร์ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น วิธีการแก้หรือสูตรบำรุงนะคะ นี่ค่ะ ของแอดมินก็จะโตประมาณนี้เลย แล้วก็ ก็จะมีการ กัดสีที่สีสันสวยงาม แบบไก่ราชาวดีนี่ นี่ค่ะ พร้อมกับมีการแตก ดอกนะคะ นี่มีออกดอก แตะ ไม่ใช่แตกดอก มีออกดอกแล้วแตกหน่อ นี่แบบนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองสังเกตดูว่าบอนสีพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย เป็นแบบ เป็นเหมือนแอดมินหรือเปล่า นอกจากแตกหลอดเยอะ แล้วก็แตกหน่อเยอะ เขาก็จะมี สีสันที่สด นี่สดสวยงาม ใบใหญ่ค่ะ นี่ใบใหญ่มากนะคะ นี่ แตกเยอะมาก ใบใหญ่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหันมาให้ดู หากคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ